ซูเปอร์แบร Original ภูมิใจเสนอ เอ้ยโอ้โอ้ยยายเจ็บเหลือเกิน Grandma ไม่ เออสวัสดีร้านร้านยินดีเออเอ้ยใครโทรมาวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครโทรมาใครโทรมาเออเออฮัลโหลฮัลโหลฮัล โหลอันนี้คุณยายเอง
Hello, Mother. The wife and I are going to a nude beach weekend, so you gotta watch our baby.
เออแม่รู้พอดีแบบ ว่าอื มอะไรอ่ะเออจะเอาลูกมาฝากเหรอเออไม่ไม่เดี๋ยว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 ไอ้ยไม่ไม่เลี้ยง
Yeah, tragic. I'm not super comfortable leaving the baby with you, Mom, but uh, look, we got no choice.
ไม่ไหวไม่ไหว ยายแม่แม่แม่แก่แล้ว โอ้ยยาเออลูกลูกเราไปถึงแล้วเฮ้โอ้โหแล้วดูมันโยนลูกเข้ามาอ่ะมามามาถึงแล้ววะเออโอ้ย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 ท้องไส้ก็ไม่ดีโอ้ยท้องไส้โตโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยเออหลานหลานเอ้ยหลานหลานเออชอบเอาเอาหลานชอบเฉยเว้ยเฮ้ยเราเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราสามารถไปย้ายไปห้องอื่นได้นะเราเราไป
And also, we're here.
ไป living room กันก่อนดีกว่าเออตอนนี้เราอยู่ในห้องนั่งเล่นกันแล้วว่าแต่หลานหลานไปไหนวะเนี่ยโอ้แขนก็อ่อนเหลือเกินเอาละอันดับแรกเราต้องเออรดน้ำต้นไม้ก่อนไอ้ไปไหนเอามันไปไหนแต่โอ้ยโอ้ยยายยายแกแล้วโอ้ยายขอโทษยายเออเออถือถือถือโอ้ยน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมบ้านแล้วยายอืมโตโตโตยังโตยังอ่ะทำไมโตในบ้าน <laughs> บ้านจะน้ำท่วมมันนะลูกนะเอออีกอีกอีกสองต้นสามต้นอ๋อต้องลดลดให้หมดทุกต้นก่อนไอ้หลานหลานอย่าเพิ่งร้องหลานโอ้นกนกมีนกนกกระปูตาโปนโอ้ยโอ้ยตายตายตายบ้านพังหมดแล้วโอ้ยบ้านบ้านพังหมดแล้วหลานเอ้ยดูได้ยายต้องมาทำอะไรอย่างงี้วะหลานโอ้ยมันลดลดลดไม่โดนหลานลดหลานหลานจะโตไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลานหลานยกเวทไอ้เวน <laughs> หลานยกเวทได้วะหลานโอ้หลานนั่นตัวยอดไปเลยว่ะเออนี่มันหลานใครอะหลานยายไงล่ะจะหลานใครอะเออโอ้ต้นไม้ตกอ้ายไปดูโอ้ตายตาย <laughs> ยายกูตาย <laughs> ยายโอ้เอามามามาระวังระวังอย่าไปรดน้ำใส่ปลั๊กฟงปลั๊กไฟนี่ดับดับดับไหมไฟดับไหม <laughs> ฮาวะเออเสร็จแล้วหลานโอเคยายทำงานเสร็จแล้วหลานมายายมาดูแลโอ้ยแตกหมดพังหมดเอ้ยใครมาบุกบ้านอีกวะน่ะใครมาเดี๋ยวแป๊บนึงยายเดินก่อนแบบโอ้ยเออใจเย็นเย็นโอ้ยใจร้อนนะเกินนะฮะใครวะเนี่ยโอ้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 ยจดหมายโอ้โหมึงตรงจดหมายโอ้ยปิดบ้านเปล่าเนี่ยโอ้ยตายตายตายโอ้ยยายจะตายมันส่งจดหมายอะไรมากันเยอะกันแยะเหลือเกินแล้วนะแฟนคลับยายเปล่าวะเนี่ยแล้วนะเอ้ยเดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีระเบิดระเบิดด้วยระเบิดเฮ้ยระเบิดระเบิดไม่เอาระเบิดเออเออยาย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 ไม่เอาระเบิดนะยายไม่เอาระเบิดอ้ายายไม่เอาระเบิดโอ้โอเคยายต้องหยิบอันนี้ใช่ไหมหยิบแล้วก็เอาเอาไปไหนวะทำลายเหรอเออทำลายเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมเออใช่เหมือนจะใช่นะเขาให้แยกกระดาษกับอันนี้อ๋อถ้ากระดาษไว้ฝั่งนี้โอเคโอเคกระดาษไว้ฝั่งนู้นแล้วก็อันไหนที่เป็นเช็คเงินก็เอาลงมาด้านล่างโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอ้า ยโอ้โหตายหล่นไปทั้งตะกร้าเลยแต่ไม่เป็นไรยายเก่งเหมือนจะเป็นบิลเรียกเก็บเงินนะเอออะไรนะอะไรหลุดออกมาอีกแล้วแล้วนั่นนั่นนั่นเครื่องดูดฝุ่นเนาะโอ้เครื่องดูดฝุ่นในบ้านเก่าๆแล้วยายไปเอาของมาทำความสะอาดก่อนได้หลานเนี่ยระหว่างนี้หลานก็เล่นดัมเบลไปก่อนนะลูกนะอย่าโยนนะลูกจ๋าอย่าโยนนะโอ้ยมันดื้อจริงๆเลยหลานคนนี้เนี่ยเออเราเราเอาอะไรดีเอออันนี้เอานมปุ๊บแล้วตังด้วยตังตังปุ๊บโยนไปไหนล่ะมือก็อ่อนเหลือเกินอ่ะยายก็แก่แล้วไงลูกเอ้ยสงสารคุณยายบ้างอะแก่แล้วอะแบบไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงอะโอเคมาเอาเอาเครื่องดูดฝุ่นยายไปไหนดูอ่าดูดฝุ่นก่อนดูดฝุ่นก่อนไอ้ดูดฝุ่นดูดฝุ่นโอเคโอเคไอ้พวกนี้ดูดไม่ได้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูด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 มันดูดหมดทุกอย่างแล้วเฮ้ยมันดูดมันดูดระเบิดตันไงตายยายตายโอ้โหตายตายเอาเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกระต่ายฝุ่นเออเออเออนี่คือข้างนอกเครื่องดูดฝุ่นเนอะเออเออ เออเออคุณอยู่นี่ใช่ไหมครับ มึงคุยรู้เรื่องกันมึงมึงคือฝุ่นไม่ใช่เหรอ เอาคุยเป็นตู่เป็นตาเลยแล้วยายก็ไม่ตอบสักคำเลยยายเหมือนเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นฝุ่นแล้วเกิดจากไอ้เซลล์ที่ตายของคุณยายนี่แหละเออมาจับตัวกันแล้วก็มีชีวิตขึ้นมาหัวจะปวดว่ะและแล้วยายถามอะไรยายก็ไม่ตอบเลยยายเป็นใบ้ไปเนี่ยเออเขาให้หาหนังสือให้อันนี้หรือเปล่าหนังสือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวตั้งเออเดี๋ยวเดี๋ยวฝุ่นฝุ่นฝุ่นเดี๋ยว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 ฉันหาให้นะฝุ่นอ่าอันนี้เอาไหมเอาเอาเงินไหมเอาเงินไหมไม่เอาอะเออนี่นี่นี่เงินนี่ฝุ่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝุ่นฝุ่นเออเดี๋ยวมันต้องใช้อะไรดูดไปเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นนี่แหละดูดได้แน่นอนการเดี๋ยวอ้วจัดการฝุ่นก่อนปืดปืดปืดนี่กองที่สองกองที่สองระหว่างนี้ก็นั่งรอไปก่อนนะเดี๋ยวอ้วดูดฝุ่นก่อนเออเออเดี๋ยวหาฝุ่นแป๊บโอเคสะอาดบ้านสะอาดขึ้นเยอะเลยฝุ่นดูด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 ฝุ่นฝุ่นฝุ่นกองนี้มันไม่เข้ามาเว้ยเดี๋ยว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 คุณยายเขาขยับตัวสักนิดนึงมันเหลือก็ติดเดียวเนี่ยไอ้หลานเอายังไงดีโอเคได้แล้วกองไอ้อะไรวะน่ะโอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยตายตายตายไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่เดี๋ยวอยู่ไหนล่ะที่ดูดฝุ่นของยายเฮ้ยอันนี้กินได้ไหมเนี่ยโอ้ยเออที่ดูดฝุ่นยายดูดฝุ่นต่อกันนะหลานเอ้ยนั่งเฉยๆไว้นะหลานเอ้ยตังตุงเอ้ยโอ้ยระเบิดอีกแล้วตายตายตายยายจะตายก่อนแล้วเอาที่ดูดฝุ่นยายหายไปไหนวะเนี่ยหลานอ๋ออยู่นี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันนมหลานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานมเอานมให้หลานก่อนหลานหลานนมหลาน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 นมมากินนมก่อนลูกเอ้ยเออเครื่องดูดฝุ่นยายหายไปไหนวะหลานเอ้ยเมื่อกี้เครื่องดูดฝุ่นยายมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอหลานไปไหนละไอ้อยู่นี่อยู่นี่แล้วยายเห็นละยายเห็นละนี่ฝุ่นฝุ่นโอ้ยด้านบนด้านบนตีด้านบนเออนี่ด้านบนด้านบนหน่อยนกนกเอาไหมนกนกไม่เอานกปล่อยให้มันมีชีวิตไปนะนกนะอืมอืมขยับก็ยากเหลือเกินมือไม้นี่เจ็ดละเจ็ดละรอก่อนไอ้ดัชดัชบันนี่โอเคโอเคทีนี้นึงจะระเบิดอีกละนี่ไหมเนี่ยนี่ไหมเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือใช่ไหมอันนี้ป่ะเนี่ยไม่ใช่นี่วิดีโอเทปอะหนังสืออยู่ไหนวะแล้วฝุ่นก้อนสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ยอันนี้มีตังมีน้ำมี ถังดับเพลิงไม่ใช่ไม่ใช่เออ Go find the book ก็หาอยู่เนี่ยมันหาไม่เจอเนี่ยจะเอายังไงดีวะเนี่ยฮะอันนี้ก็วิดีโอเทปอีกแล้วละมั้งเนี่ยเออวิดีโอเทปจริงๆด้วยหนังสืออยู่ไหนหลานกินไหมหลานเอ้ยอ๋อนี่ไงฝุ่นอีกก้อนนึงยายเห็นแล้วอ่ะแต่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเออเครื่องดูดฝุ่นยายเครื่องดูดฝุ่นยายเครื่องดูดฝุ่นยายเรียบร้อยโอเค โอ้ยฝุ่นฝุ่นเยอะเหลือเกินเฮ้ยใครโทรมาอีกแล้วเดี๋ยวยังหาหนังสือให้ไมนุษย์ฝุ่นกระต่ายยังไม่เจอเลยเนี่ยใครก็ขยันโทรมาเหลือเกินจริงๆฮัลโหลฮัลโหล ไหนฮัลโหลก่อนโอ้คุณเกรี่ Home Service งั้นเหรอโอ้โหมีแปดสิบเจ็ดข้อความที่ฝากเอาไว้เลยงั้นเหรออ่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะอะไรนะพูดดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลยพูดอะไรเอ้าอะไรระเบิดวะน่ะเอ้าโอ้ตาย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 เดี๋ยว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 เหมือนยายจะเห็นของอยู่แถวแถวนี้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเราต้องการถังดับเพลิงอันนึงโอเคพอแล้วไม่ร้องไม่ร้องไอ้หลานไม่ร้องอืมเดี๋ยวยายดับไฟก่อนลูกยายดับไฟก่อนไม่ร้องนะลูกนะเอ๊ะมีตรงไหนอีกไอ้ฝุ่นไอ้ฝุ่นไม่ไม่ไหม้กับเขาเลยเนี่ยแป๊บหนึ่งลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไม่เอาไม่ร้องอันสุดท้ายอยู่ไหนล่ะเนี่ยเออเสร็จแล้วนี่โอ้โหยายมาแล้วยายมาแล้วโอ้นมนมอยู่ไหนเออนี่นี่มายายโอ้นี่มีของเล่นด้วยนะลูกนะของเล่นอะไรอะยายเอาของเล่นหนูหายไปไหนหมดกล่องเลยอะเออแล้วของเล่นอยู่ไหนวะน่ะเอาตายตายตายนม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 ไปก่อนนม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 ก็ไม่เอาแล้วตอนนี้ของเล่นของเล่นอ่าเก็บของเล่นคืนใส่กล่องก่อนเอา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 ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องแหมเสียงเด็กนี่มันช่างหอมหวานดีจริงๆเลยนะเฮ้ยตรงนี้มีรอยแตกมันเป็น dungeon หรือเปล่าแบบเรามุดเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็น dungeon หรือเปล่าอะสามนะลูกสามแล้วอีกชิ้นหนึ่งนะลูกนะรอแป๊บหนึ่งโดดขึ้นด้านบนเลยแล้วกันเมิบได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วโอ้ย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 ยายจะตายเหมือนกันลูกเอ้ยโอเคครบแล้วลูกครบแล้วครบแล้วโอ้ยฉันดูเป็นคุณยายที่ดีเลยใช่ไหมล่ะเย้ living room สำเร็จแล้วได้ชุดใหม่ด้วยใส่เลยเรียบร้อยเนี่ยฉันมีที่แกอยู่ด้วยนะเจ้านกเนี่ยวันนี้เมื่อกี้ฉันเผลอไปดึงอันนี้ออกมาน่ะนี่ไงปึ๊บเป็นไงอ้า ได้นกมาอยู่ในนาฬิกาเฉยเลยเป็นไงอ้าวหนีหนีไม่ได้หนีไม่ได้โอ้เฮ้ยว้าว เฮ้ยฉันกลับมาอยู่ในนาฬิกาแล้วโอ้เฮ้ยมันบ้ามันคลั่ง <laughs> ถามจริงนะบ้านนี้มันมีอะไรปกติบ้างตั้งแต่ไอ้ฝุ่นก็ตายแล้ว The Dark Lord The Lock ด้วยนะ นกบ้าอะไรของมันวะเนี่ยมันจ้อไม่หยุดเลยถ้าคุณยายแกเป็นคนที่ไม่ตอบโต้อะไรใครเลยใครพูดอะไรก็พูดไปกูหูตึงกูไม่ฟังอะไรใครทั้งนั้นน่ะกูตอบไม่ได้หรอกเอาแล้วยายเขาไปอยู่ <laughs> อยู่อะไรกับนกมาเนี่ยจัดการหน่อยจัดการเจ้านกหน่อยเอาเวียนแล้วถูกส่งเข้ามาอยู่ในห้องของเจ้านกซะแล้วอ่ะโอ้โห เออนี่ภายในเจ้านาฬิกานี่โอ้โหแย่มากเลยนะเนี่ยเจ้านกอืมโอเคดูเหมือนว่าเราต้องทำความสะอาดที่นี่ซะแล้วอ่ะเออสวัสดีสวัสดีอ่ะโอ้โหมีนกตัวอื่นอยู่ในนี้ด้วยแล้วเนี่ยเฮ้เฮ้ เอาละยายต้องทำอะไรได้ที่นี้บ้างอ่ะเหมือนจะทำกล้องกล้องหรือเปล่ายายต้องไปยืนถ่ายรูปก่อนใช่ไหมลูกมาโอ้ยโอ้โหโอ้โหมึงถ่ายรูปจริงกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยโอเคโอเคโอเคเอาเอาเอาเวละเวละเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอยายขอโทษยายขอโทษโอ้ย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 ออกออกออกก่อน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 โอเคโอเคถ่ายซะเยอะซะแยะเลยเอามันใช้ใบเดียวเนี่ยเอายายลงทะเบียนก่อนเนี่ยยายลงทะเบียนแล้วเนี่ยเอายังไงต่อโอ้โอเคเอาละเมื่อแกลงทะเบียนแล้วก็ภารกิจต่อไปอ่ะปิดอ่ะปิดปิดอ้าวเมื่อกี้เปิดตอนนี้ปิด <laughs> อะไรของมันเนี่ยเออตอนนี้ปิดแล้วปิดทำการแล้วอย่างนี้ก็ได้เหรอเอาละภารกิจต่อไปก็คือไปป้อนอาหารให้เจ้าลูกนกแต่ทีนี้อยากถามคำเดียวอ่ะก่อนจะป้อนอาหารอ่ะเออหลานยายอยู่ยังไงอะลูกเอ้ยเอาป้อนโอ้โหพ่นแกพ่นอย่างนี้เหรอลงปากมั้งเนี่ยลงปากมั้งเนี่ยเออเออลงไหมลงไหมเออเอออิ่มยังอิ่มอิ่มนี่ตัวที่สองตัวที่สองเอาให้อิ่มตัวที่สองอิ่มยังโอเคไม่เอาให้มันอ้วนตายกันไปเลยนะลูกนะว่าแต่หลานยายข้างนอกนี่มันอยู่ยังไงแล้วกล้องวงจรปิดมันจับตายายหรือเกินแล้วฮะยายทำอะไรผิดหรือยังไงแล้วยายก็แค่แบบเดินไปเดินมาตามภาษาคนแก่ของยายเนี่ยวิ่งวิ่งโอ้โหนี่นี่คือยายวิ่งนะสุด speed เออนี่ยายเอาอาหารมาให้แล้วลูกเอ้ยอิ่มยังอ่ะปึ๊บยายเอาอาหารมาให้ลูกยายเอาอาหารมาให้อิ่มยังอ่ะลูกเอ้ยอ้าวห้าตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะตัวไหนยังไม่อิ่มมาลูกเอ้ยอ่ะหมดอ่ะหมดแล้วอีกตัวอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้มันก็มีสองตัวไม่ใช่เหรอก็สองเอาแล้วอีกตัวอยู่ไหนวะเนี่ยก็อันนี้หนึ่งเอาเอาเอออะและเอออาเอโอลูกลูกแล้วลูกนกอีกตัวอยู่ไหนวะเนี่ยเอาจริงหาไม่เจอจริงเนี่ยเออเห็นลูกนกอีกตัวหนึ่งไหมลูกลูกนกอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเอามันให้อาหารนกหกตัวแล้วหานกอีกตัวไม่เจออะพ่นให้หมดสิลูกพ่นไปอีกอะพ่นไปอีกพ่นไปอีกมันต้องอยู่ตรงไหนดิมันต้องซุกมันต้องซ่อนอยู่ตรงไหนดิมันซุกอยู่ตรงไหนลูกมันซุกอยู่ตรงไหนด้านหลังนี่หรือเปล่าแปลกมาก quest จะให้มาไม่ครบได้ไงเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โห โน่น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 มันอ้าปากอยู่ตรงโน้นอ๋อดูผิดไปมองสองตัวตรงนี้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหอะไรเราก็เดินหาไปเถอะอ่ะกินให้อิ่มลูกเอ้ยแม่คุณยายขอโทษลูกเอ้ยคุณยายหลงทางว่ะว่าไงเพื่อนว่าไงจิ๊บจิ๊บว่าไงจิ๊บจิ๊บเอ้ยเราไปกระจายอาหารอีกสองตัวเลยอีกอีกสองตัวอยู่ไหนล่ะเนี่ยฮะพวกนี้มันอิ่มหมดแล้วไม่ใช่เหรอมันทำไมตัวอื่นอีกฮะลูกเอ้ยเฮ้ยสองตัวนี้เหรออ๋อไอสองตัวนี้นี่เองที่มันหิวแหมมันบอกว่าตัวอื่นได้กินหมดแล้วอะทำไมฉันสองตัวไม่ได้กินอร่อยไหมล่ะลูกอวกนกน่ะอ่ะโอเคมันบอกว่าเปิดกลับมาทำการต่อได้เอาล่ะบัตรผ่านของคุณยายผ่านได้ยังอะลูกอะเออคุณยายจะเซ็นนะปึ๊บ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 โอเคโอเคปึ๊บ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 นี่นี่ลายเซ็นยายสวยงามสุดๆเลยลูกเอ้ยเอออันนี้ยายจะเซ็นเป็นตัว A signature A ลายเซ็นอะไรของยายวะลูกเอ้ยพอใจยังอะลูกพอเถอะลูกเอ้ย
Great. Now the last thing we need you to complete for your membership.
ยายเซ็นไม่ เหมือนกันสักรอบเลยสามรอบเนี่ย อะไร Human Sacrifice ยายกลับไปหาร้านได้ยังอะเอาละเราผ่านใน
Oh, Grandma, I just got the word that the ratings for your episode are off the charts!
ส่วนของไอ้ลัง นกออกมาได้แล้วโอ้ โหกว่าจะยืนยันการเป็นบุคคลจริงๆที่ไม่ใช่
You're famous in Bird.
ปีศาจได้ใช้เวลานานเหลือเกินเอาละยายจะไปห้องอื่นบ้างเออได้ชุดนกว่ะยายไม่มีทางใส่ชุดนกเด็ดขาดยายพูดเล่นอ่ะเออจุ๊บจุ๊บเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชุดได้ไหมวะเนี่ยเออหลานเอ้ยเราไปห้องอื่นกันดีกว่าหลานห้องนี้เราเอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนยายจะลืมอะไรใครไว้คนหนึ่งเอาไอ้ฝุ่นยังอยู่อ่ะเดี๋ยวยายหาหนังสือให้ก่อนนะหลานหนังสือหนังสือหนังสือมันมันหน้าตาอันนี้อันนี้เปล่าเออไม่ไม่ใช่ว่ามันวิดีโอเทปไว้หนูเดี๋ยวนะนี่ถ้าเรายายเอาผลไม้ไปให้ใครกินได้บ้างเอ่ยเดี๋ยวยายยายดูก่อนฝุ่นเอาไหมเจ้าฝุ่นเอาไหม
Very cool!
book อย่างเดียวเหรอเอาเอาแต่ book อย่างเดียวเหรอเออยายยายไม่มี book อะดิหลานหรือว่าหนังสือมันอยู่ห้องอื่นวะหลานโอ้ยนี่ก็ไม่ใช่หนังสือนี่ก็ไม่ใช่หนังสือเออหรือหนังสือของมันความหมายคือเงินหรือเปล่าเงินได้ไหมหลานหลานเอาเงินได้ไหมหลานเงิน ไม่เอาเงินก็ไอ้นี่ไงหนังสือเอานี่ไงไปทำมาจากไอ้นกแล้วโอ้ขอโทษขอโทษยายขอโทษยายยายเออนี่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 เออเลิกบ่นเลิกบ่นก่อนเออเลิกเลิกบ่นไว้อืมอ่ะเอาไปหนังสือโอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่ผมต้องการนะคุณยายอืมคุณหาหนังสือเจอจริงๆด้วยโอ้โหนี่เราเกือบจะข้ามห้องนี้ไปแล้วเมื่อกี้แหมเราไปทำภารกิจในห้องเสร็จใช่ไหมเราก็ไปทำภารกิจในห้องนกต่อในนาฬิกาเสร็จแล้วก็เอาหนังสือที่ได้จากห้องนาฬิกาออกมาแต่อะไรวะน่ะระเบิดระเบิดนะเออเขาจะอ่านหนังสือแล้วแล้วเขาก็ให้ระระเบิดระเบิดให้ยายเอาไปทำอะไรวะเนี่ยให้ยายเอาไปทำอะไรอะระเบิดเนี่ยฮะโอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยจะเผาบ้านยายไงโอ้ตายมันหลอกเผาบ้านยายซะแล้วยายไม่ดับไฟด้วยยายหนีแล้วเฮ้ยหรือว่าเขาให้เราระเบิดไประเบิดตรงไหนหรือเปล่าเออแต่ช่างมันเถอะยายไปแล้วดีกว่ายายไม่ไหวกับห้องนี้แล้วเออเราไปที่นี่แล้วกันกลับมาที่ห้องแรกของเรากันดีกว่าหลานอ่ะกินนมไหมลูกเออกินนมไปก่อนนะลูกนะอย่าเคลี้ยงเล่นดิลูกอย่าเคลี้ยงเล่นเออแถวนี้มีอะไรให้ให้ยายสำรวจดูบ้างก่อนนะตรงนี้เปลี่ยนชุดได้ยายมีเยอะอยู่แต่ยายขอใส่ชุดเดิมก่อนโอเคยายขอใส่ชุดเดิมก่อนนะลูกนะยายรู้สึกว่าใส่ชุดมีนมเอ่อพ่นอ้วกแล้วมันแปลกๆยังไงไม่รู้ไปสวนสวนไปลูกสวนหลังบ้านของเราโอ้ยเป็นไงลูกมีอะไรให้เล่นเยอะเลยอ่ะเอาวันนี้เป็นวันซักผ้าด้วยเนี่ยยายต้องซักผ้าก่อนนะหลานด้วยเออแป๊บนึงนะเอาเอาขวานไปซักผ้าเฉาะหัวหลานตัวเองได้ไหมเนี่ยไอ้หลานมึงอย่าอยู่เลยหลานนี่ไงเฮ้ยไอ้หลานมึงเอาขวานเขวี้ยงเอาเวแล้วไอ้หลานมึงเอาขวานเขวี้ยงไปไหนได้ไอ้หลานอย่าอยู่อย่าอยู่ไอ้หลานเนี่ยข้ามทิ้งซะได้ไหมเนี่ยยายก็พูดไปงั้นนะยายเป็นโถผ้าเออเออโอ้ยแขนยายจะอ่อนๆไปไหนอะยายอ่ะทีละตัวทีละตัวโอเคเฮ้ยไม่สะอาดเลยอะแล้วมันสะอาดแล้วมันเออพอโยนลงน้ำมันก็ฉกกระปรกอีกไงโอเคโอเคมันก็มาฉกกระปรกต่อในน้ำเนี่ยลูกเอ้ยโอเคมาสะอาดหรือยังอะมันไม่สะอาดหรอกมันมันขยิ่มขยำอืมอืมเอาเข้าไปโอเคดีมากกดสตาร์ทโอเค จะตาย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 อืมดีมากเวรี่กูดมันเป็นวันที่ดีนะยายต้องยายต้องตักผ้าก่อนลูกเอ้ยแป๊บหนึ่งนะไอ้หลานนะแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งไปจะโยนผ้าไปนะแป๊บหนึ่งแล้วมันไปผ้าหลานจากไหนวะเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลยปึ๊บปึ๊บโอเคเหลือกี่ผืนเหลือเหลือได้อีกหนึ่งผืนโอเคเต็มเรียบร้อยผ้าแห้งแล้วอ่าเวรกรรมราวตากผ้าพังอีกแม่ไม่เป็นไรอะอย่างน้อยก็เป็นวันที่ดีคุณยายช่างเป็นวันที่ดีเหลือเกินคุณยายอะไรวะน่ะประตูมิติปีศาจที่ไหนมาอีกล่ะโอ้ห้องส้วมมะ ดูเหมือนว่าห้องส้วมของคุณยายจะ ส่งกลิ่นโชยออกมา ยายตัดหญ้าก่อนแล้วกันนะไม่ไม่เป็นไงเป็นไงเปิดเปิด โอ้ยโอ้ยผีเสื้อเด้พวกผีเสื้อไอ้พวกผีเสื้อไปไกลๆหน่อยได้ผีเสื้อนี่นี่เป็นไงเป็นไงยายตัดหญ้าโคตรเก่งอาโถเอ้ยมาก่อนสมัยเช้าๆเนี่ยยายไม่อยากจะพูดเลยทำไมเลยยายสาวๆยายเป็นไงโอ้ยายจำอะไรไม่ได้หรอกลูกเอ้ยยายความจำเสื่อมไปแล้วจะเอาอะไรกับยายยายอายุร้อยห้าสิบปีแล้วนะเนี่ยอะไรนั่นน่ะใครมันขุดหลุมอะไรขึ้นมาอีกน่ะนี่บ้านยายมันไม่เคยมีความสงบสุขอะไรเลยว่าเนี่ยหลานโอ้ยยายปวดหัวเดี๋ยวยายตัดยาต่อก่อนช่างหัวมดมันแล้วว่าแต่ไอ้มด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 เนี่ยมามดมดมดเฮ้ยมีอาหารด้วยเราอาหารมาล่อมดได้ไหมแบบมันน่าจะเอามาล่อมดได้นะเอาออกมาออกมาเนี่ยมดมดอาหารเพียบเลยมดเอาแล้วเอาไปไหนอ่ะเหยียบให้ตายเหรอเอาวิ่งเหยียบให้ตายได้ได้ดินี่ไงเหยียบมดให้ตายเดี๋ยวมดกัดหลานมดกัดหลานเฮ้ยมีน้องหมาอะไรด้วยมีจมูกฟุตฟิตฟิตน้องนะมดกัดหลานมดกัดหลานเหยียบเหยียบมันเหยียบมันเหยียบมันให้หมดอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงโอเคเหยียบเหยียบมันให้หมดนี่นี่เหยียบให้หมดเลยออกมากันเยอะออกมากันแย่นี่ยายจะเหยียบให้หมดเลยลูกลูกไม่ต้องกลัวนะลูกนะโอ้สเต็ก Grill and Chill ได้เวลาพักผ่อนกันแล้วเจ้าหลานน้อยเหยียบก่อนยายเหยียบมดให้ก่อนนะหลานนี่สเต็กเดี๋ยวยายเอาทีโบนไปย่างให้นะหลานเลยเอออันดับแรกก็ต้องเปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สโอเคแก๊สเปิดแก๊สให้หมดก่อนแล้วก็จุดไฟสตาร์ทสตาร์ทนี่ปุ่มนี้ป่าวะฮึบโอเคฮึบแล้วก็ปึ๊บโอ้ยโอ้ยยากเหลือเกินล่ะเปิดโอเคโอเคเราต้องเอาแก๊สให้มันจุดเออแก๊สจุดแล้วก็จุดไฟพึบเดียวติดเลยนี่ปึ๊บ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 ไม่ติดเอาไว้เฮ้ยไม่ มันไม่ติดว่ะเดี๋ยวยายไปหาที่จุดไฟก่อนที่จุดไฟมันอยู่ไหนวะไอ้ที่จุดไฟนี่มันอยู่ในอันนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยให้ยายดูก่อนนะในกล่องมีไหมไม่มีฮะที่จุดไฟอันนี้เปล่าอ่าเจอแล้วทอชนี่เลยปึ๊บโอ้ยแบกเอ้ยยายตายแล้วมั้งน่ะโอ้โหชีวิตยายชีวิตคุณยายมันไม่ง่ายเลยจริงๆไอ้หลานหลานเอ้ยโอ้ยแต่ไอ้หมาไอ้หมานี่มันยังไงวะเนี่ยไอ้หมาเนี่ยเฮ้ยหมามันเอามดเอ้าหมามันอ้าวมันจะมากินมดเหรอขออาหารหน่อยยายโอ้ยอาหารอะไรวะเอามดมดไปกินไปมดเนี่ยมดมดกินได้มดเอาไหมเอาอะไรไอ้จะกินอะไรไอ้ไอ้หนูเอาเอาดูกไหมกระดูกเออกระดูกน่าจะกินได้นะทีโบนเนี่ยเอาไปย่างก่อนใช่ไหมเอากระดูกไปย่างก่อนเออได้เลยอ่ะปึ๊บปึ๊บสวนพังหมดแล้วสวนน่ะสวนไม่กินเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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 แล้วไม่เป็นไร เอออร่อยอร่อยอร่อยลูกอร่อยอร่อยเนี่ยเนี่ยอาหารอร่อยอร่อยเดี๋ยวยายย่างเนื้อใหม่แป๊บหนึ่งลูกเอ้ยเนื้อใหม่วะลูกหยิบช้าไปหน่อยยายต้องยายต้องยืนเฝ้าละไม่ได้การไม่ได้การเอาไปเอาตาดก่อนก็ได้อะไรวะถามมันไม่ใช่มุกจังหวัดนะยายได้แล้วได้แล้วได้แล้วกินยังไงอะกินไงอะมดก็เยอะเหลือเกินวะเฮ้ยหลานกินไหมหลานไม่เอาอย่าเคลี้ยงเลยเดี๋ยวลูกของกินลูกเอ้ยยายยายจะกินยังไงวะหลานยายจะกินยังไงวะเนี่ยยายกดอะไรก็กินไม่ได้เลยนะฮะโอเคยายกินได้แล้วโอ้อร่อยมากเลยลูกเอ้ยแม่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นอะไรร่วงลงมาอีกแล้ววะน่ะโอ้โหขยูขยายายมันไม่ทำไมบาดยายมันฉกกระปรกเหลือเกินวะหลานหลานโอ้ยายก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ยยายก็คนแก่คนนึงที่อยู่บ้านอยู่ช่องคนเดียวนะทำไมชีวิตยายมันฉกกระปรกเหลือเกินวะหลานมีหลานคนไหนช่วยใจดีมาช่วยยายทำความสะอาดไหนลูกเอ้ยยายก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยยายรู้สึกว่ายายจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่อยู่เนี่ยลูกเอ้ยโอ้ยโอ้ยชีวิตยายที่มันเหนื่อยเหลือเกินโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวแล้วอะไรอยู่วะน่ะถังขยะแตกอีกโอ้ยเอาอะไรอีกวะเนี่ยอะไรมาขึ้นในสวนยายอยู่วะเนี่ยโอ้ยตายยายตายยายเกิดใหม่แป๊บหนึ่งเกิดใหม่ก็ไม่ช่วยอะไรเลยเออดึงดึงโอเคดึงดึงดึงเอ้ยพวกวัชพืชมันจะมาขึ้นในสวนยายทำไมวะเนี่ยสวนยายยิงแบบโล่งๆก็ดีอยู่แล้วนี่นี่กันนึงนี่กันนึงเนี่ยเนี่ยเอ้ยพวกวัชพืชวัชพืชโจมตีจริงๆเลยนะไอ้น้องหมาเนี่ยมันรอกินอะไรวะเนี่ยไปเดี๋ยวยายเอาเมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชไปปลูกก่อนนะลูกนะมันจะได้ไม่มีวัชไอ้มันจะได้ไม่มีวัชพืชเอ้ยวัชพืชเอ้ยวัชพืชเอ้ยถูกแล้วนี่ลงไปปลูกโอ้โหกว่าจะเดินหยิบได้ไกลเหลือเกินคุณยายก็ขาได้แค่เนี้ยอืมเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยเร็วสุดเหลือแกแล้วเนี่ยแล้วจะเคลี้ยงไปละหายอีกแล้วหายอีกแล้วหายเอาหายเอาหายเมล็ดหายอีกโอ้ยตายต้องให้มันขึ้นชมๆพอดีลูกเอ้ยไม่งั้นมันไม่ลงรูลูกใครก็ได้มาปวดหัวแทนยายทีที่ลูกเอ้ยตอนนี้ยายปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ยหลุมสุดท้ายแล้วนะลูกมัน magic seed มัน magic อะไรวะเวทมนต์นะโอเคยายต้องรดน้ำรดน้ำอะไรที่รดน้ำมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ก็มีเมล็ดพันธุ์ว่ะเมล็ดพันธุ์เหมือนกันเลยอะโอ้ยถ้าอะไรมันขึ้นเต็มบ้านยายไปหมดแล้ววะเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้หมาเห็นไอ้เมล็ดพันธุ์ยายไหมลูกไอ้บัวรดน้ำยายมันอยู่ไหนวะลูกเอ้ยโอ้ยยายเหนื่อยวะเอากินก่อนแล้วกันยายไม่ไหวแล้วยายจะตายแล้วลูกเอ้ยในนี้มีไหมในนี้ในนี้มีไหมอ๋อนี่ไงบัวรดน้ำอ่ะยายก็หาไปอ่ะบัวรดน้ำอ่ะโอ้เติบโตเติบโตดีมากเติบโตเติบโตเติบโตมากลายเป็นต้นลูกบาสมีมาจากต้นไม้มันกลายเป็นต้นลูกบาสได้ไงวะเนี่ยโอเคสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยายเหนื่อยถ้าเกือบตายเลยหลานเอ้ยแล้วถ้าบอกคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ยายด้วยยายไม่ไหวแล้วว่ายายปวดหัวไปกันเถอะไอ้หลานไอ้หลานเราไปนอนกันดีกว่าไหมลูกนะไปนอนกันดีกว่าง่วงแล้วไม่ไหวแล้ว